ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สนุกกับโหราศาสตร์ในตอนนี้ เรามาถึง EP 13 เราจะสอนเรื่องความหมายของเรือนชะตาหรือภพอย่างง่ายๆนะคะ เราได้แผ่นดวงชะตากันแล้วจาก EP 6 เรื่องของการผูกดวงชะตาอย่างง่ายๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง ความหมายของเรือนชะตาหรือภพ เรือนชะตานั้นในทางโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยสากล นิรายนะหรือยูเรเนียนเรามีทั้งหมด 12 เรือนชะตานะคะ โดยที่ 12 เรือนชะตานี้ก็จะแบ่งออกเป็นหากเป็นเรือนชะตาแบบเรือนเท่า คือทุกส่วนเท่ากันหมดก็จะมี แต่ละเรือนมี 30 องศา แต่ทั้งนี้นะคะในผู้ที่เรียนโหราศาสตร์สากลก็จะเรียนเรือนชะตาแบบไม่เท่าก็มี เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้สำหรับสนุกกับโหราศาสตร์เราจะเน้นเรื่องของความหมายของเรือนชะตาหรือภพอย่างง่ายๆ เพื่อที่จะทำให้ท่านเข้าใจว่าเวลาที่เราอยากจะพยากรณ์เรื่องใดๆ เราจะมุ่งไปที่ความหมายของเรือนชะตาใดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้เรือนชะตานะคะ เวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์แบบสากล เราจะต้องได้ลัคนา แล้วลัคนามาจากไหนเราคุยกันไปแล้วนะคะ ในครั้งที่เราคุยเรื่องความแตกต่างระหว่างลัคนาคืออะไรกับราศีคืออะไร เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราก็จะได้ ความแตกต่างตรงนั้น หรือว่าใครที่อยากจะฟังเรื่องของลัคนาคืออะไร ราศีคืออะไรก็ไปฟังในไลฟ์สดที่เราได้ทำการไลฟ์สดมาแล้วก็จะมีบันทึกคลิปที่ย้อนหลังนะคะ เข้าไปดูได้ ทีนี้การที่เราอยากจะรู้เรือนชะตานั้น สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือมีเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเอง เวลาที่เราผูกดวงชะตา เราจะต้องผูกให้ข้อมูลคือวัน เดือน ปี ปีพศหรือปีคศก็แล้วแต่ว่าเราจะผูกตาม โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันแบบไหน ถ้าเป็นโปรแกรมต่างประเทศก็อาจจะใช้ปีคศ แล้วก็ต้องมีสถานที่เกิดด้วยนะคะ แล้วก็มีการที่มีเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากจะทำให้เราสามารถรู้ลัคนา แล้วลัคนานี่แหละเราจะเอามาเป็นจุดตั้งต้น หรือว่าจุดเริ่มต้นของเรือนชะตาที่1นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาตกฟากเท่านั้นเราถึงจะหาลัคนาได้ ทีนี้เทคนิคในการพยากรณ์ก็ง่ายๆสำหรับการที่เราจะใช้เรือนชะตาก็คือว่า ดาวที่สถิตอยู่ในเรือนชะตานั้นๆก็จะบอกว่าคุณกำลังจะทำอะไรหรืออะไรจะเกิดขึ้นส่วนเรือนชะตานั้นก็จะอธิบายว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนับเรือนชะตาให้นับแบบนี้นะคะว่าเมื่อลัคนาอยู่ที่ใดให้ลัคนาเป็นจุดตั้งต้นในการนับเป็นเรือนที่1แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเรือนที่12นั่นเองทีนี้ความสำคัญของเรือนชะตาเรือนชะตานั้นจะเป็นสิ่งที่เราจะช่วยให้เรารู้ว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรานั้นมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวความรักสุขภาพการเงินหน้าที่การงานอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการเรียนเรื่องความหมายของเรือนชะตาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเวลาที่เรามีดวงชะตาแล้วเราก็อยากรู้เรื่องต่างๆในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจทั้ง12เรือนชะตาว่ามีความหมายอะไรที่สำคัญที่เราน่าจดจำนะคะ อันแรกเรือนชะตาที่1นั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตนเองบุคลิกภาพทั้งภายในภายนอกการถ่ายทอดทางพันธุกรรมบุคคลอื่นสมาชิกภายในครอบครัวสุขภาพร่างกายการแสดงออกทางอารมณ์สิ่งแวดล้อมใกล้ชิดประสบการณ์ในวัยเด็กการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจากกลางวันไปสู่กลางคืนเห็นไหมคะนี่คือเป็นความหมายของเรือนที่1แต่ฟังดูแล้วสำหรับมือใหม่ก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมยากจังเลยขอให้ท่าน ฟังไปก่อนนะคะฟังไปสักรอบนึงเดี๋ยวในท้ายคลิปเราจะสรุปให้ฟังว่าสาระสำคัญในการที่เราจะจดจำความหมายง่ายๆของเรือนที่1คืออะไรบ้างนะคะต่อไปเรือนที่2นะคะเป็นเรื่องของรายได้ที่มาของรายได้สมบัติอสังหาเรื่องของสังหาริมทรัพย์นะคะการได้มาการเสียไปทัศนคติทางด้านการเงินรวมถึงปัญหาเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเรือนที่2มักจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ เรือนที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องญาติพี่น้องร่วมสายโลหิตการไปมาหาสู่เพื่อนบ้านการติดต่อการสื่อสารข่าวสารความเฉลียวฉลาดการเดินทางระยะใกล้ๆการเยี่ยมเยียนการศึกษาในเรื่องของภาคบังคับโรงเรียนหรือว่าสถาบันการศึกษาเห็นไหมคะว่าเรือนที่3ให้เราจำง่ายๆเลยก็คือพี่น้องหรือว่าการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีข้อสรุปให้อีกนะคะเพราะฉะนั้นฟังไปก่อนนะคะ เรือนที่4เป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินสำนักงานออฟฟิศบ้านเกษตรกรหรือวัยเด็กวัยชราการเลี้ยงดูในวัยเด็กหรือว่าอาจจะหมายถึงครอบครัวก็ได้นะคะในเรือนที่4หรือว่าเรือนพันธุ เรือนที่5เรียกว่าเรือนปุตตะหรือภพปุตตะนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กการลงทุนการพนันการเก็งกำไรการเสี่ยงโชคการพักผ่อนการเล่นกีฬางานอดิเรกงานอาสาการรับเหมาความรักที่เป็นโรแมนติกการท่องเที่ยวความบันเทิงมหรสพ เครื่องประดับสถานบันเทิงนี่ก็คือรวมความของเรือนที่5นะคะ เรือนที่6เป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวันงานสถานที่ทำงานสิ่งแวดล้อมในการทำงานสุขภาพอนามัยความเจ็บป่วยการออกกำลังกายคนรับใช้ลูกน้องบริวารหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง เรือนที่7หรือว่าเรือนปัตตนินะคะเป็นเรื่องของการแต่งงานการมีคู่เนื้อคู่การเข้าหุ้นส่วนการจัดตั้งบริษัทคู่หูคู่แข่งคู่ความคู่คดีความคู่กรณีรวมถึงศัตรูที่เปิดเผย เรือนที่8เป็นเรื่องของความตายการฌาปนกิจการเกิดใหม่ภาระงานที่ต้องทำสิ่งที่ต้องฝืนใจทำมรดกรายได้ของคู่ครองความทุกข์การสูญเสียมรดกพินัยกรรมความลึกลับการสืบสวนสอบสวนวิปัสสนาแล้วก็สุสานนี่คือเรือนที่8หรือว่าเรือนมรณะ เรือนที่9เป็นเรื่องของ ศาสนาปรัชญาวัฒนธรรมกฎเกณฑ์ทางสังคมความเชื่อการเดินทางไกลการเดินทางไปต่างประเทศการศึกษาระดับสูงการเรียนปัญญาการเมืองโบสถ์วัดสนามบินนี่ก็คือเป็นเรือนที่9หรือว่าเรียกว่าภพสุภะนั่นเอง เรือนชะตาที่10หรือเรียกว่าภพกรรมะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการงานความสูงสุดในชีวิตเป้าหมายในชีวิตความทะเยอทะยานสถานภาพทางสังคมตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงการเปลี่ยนงานครั้งสำคัญนี่ก็คือทั้งหมดเป็นความหมายของภพกรรมะ เรือนที่11เป็นเรื่องของภพลาภะเป็นเพื่อนมิตรภาพการคบหาสมาคมหมู่คณะการทำงานร่วมกับผู้อื่นกลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะรวมความหมายถึงลาภะที่เป็นว่าลาภลอยลาภผลก็ได้ สำหรับเรือนชะตาที่12เรียกว่าเรือนวินาศเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวการกักขังโชคร้ายการซ่อนศัตรูลับสมาคมลับโรงพยาบาลการกุศลการอยู่เบื้องหลังชีวิตด้านมืดรวมถึงสัตว์ขนาดใหญ่เห็นไหมคะว่า สำหรับมือใหม่ฟังเรื่องของ12เรือนชะตาก็ดูว่า มันอาจจะต้องใช้ความจำเยอะเหลือเกินนะคะทีนี้เรามีเทคนิคง่ายๆเลยนะคะที่จะ สรุปความให้ท่านฟังเลยว่าสาระสำคัญที่สำคัญหัวใจของการใช้เรือนชะตาทั้ง12เรือนในความหมายเราจะดึงอะไรที่มาเป็นสาระสำคัญในการจดจำแล้วก็เอาไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วเพื่อการทำเวิร์กช็อปนะคะ อันแรกเราจะสรุปให้ฟังเลยนะคะเรือนที่1เรือนตนุนะคะจำเลยว่าตนุหมายถึงสิ่งแวดล้อมของเจ้าชะตาเพราะฉะนั้น เมื่อเราผูกดวงมาแล้วนะคะเรามีลัคนาอยู่เรือนที่1เห็นไหมคะ แล้วก็พอมีลัคนาอยู่เรือนที่1เราก็จะทายเลยว่าในเรือนลัคนานั้นน่ะสิ่งแวดล้อมของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์เราต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าลัคนาหมายถึงสิ่งแวดล้อมของเจ้าชะตาหรือของตัวเรา ถ้าลัคนานั้นอยู่เรือนที่1อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าลัคนาเป็นจุดกำหนดหรือจุดเริ่มต้นของเรือนที่1แล้วลัคนาอยู่ที่ราศีเมษอย่าลืมนะคะว่าเราเรียนราศีเมษไปแล้วเมื่อ EP ที่ผ่านมา EP นั้นบอกว่าราศีเมษเป็นการบุกเบิกเริ่มต้นเราก็จะทายว่า บุคลิกภาพของเจ้าชะตาหรือสิ่งแวดล้อมของเจ้าชะตาเป็นคนชอบบุกเบิกชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพอนึกภาพออกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกครั้งของการเข้ามาฟัง Workshop ต้องทำตามนะคะทำตามแล้วท่านจะได้เก่งเพราะว่าการเขียนคอนเทนต์ของเรานั้นจะเรียงไปเรื่อยๆตามความสำคัญก่อนและหลังและทั้งหมดก็จะมาเชื่อมโยงกันเองเมื่อท่านทำเวิร์กช็อปตามเราไปในแต่ละ EP นะคะ ต่อไปเรือนที่2เราเรียกว่าเรือนกระดุมพระจำง่ายๆอย่างเดียวก็คือเงินรายได้แค่นี้ก็พอนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าเราจะมีเงิน มาจากแหล่งใดหนอแล้วก็ไปดูเรือนชะตาที่2นะคะอย่างนี้พอจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปเรือนที่3หรือเรียกว่าเรือนสหัชชะจำได้เลยค่ะว่าสหัชชะคือพี่น้อง แล้วก็การเดินทางใกล้ๆระยะสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพง่ายๆเลยว่าหากใครมีดาวพฤหัสอยู่เรือนที่3เราก็บอกเลยว่า พฤหัส ในเรือนสหัชชะเราก็บอกว่าเรือนสหัชชะที่แปลว่าพี่น้องเรามีดาวพฤหัสแปลว่าเรามีพี่น้องที่มีฐานะร่ำรวยเรามีพี่น้องที่เป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะดาวพฤหัสหมายถึงดาวแห่งคุณธรรมดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งความร่ำรวยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรือนที่4หรือว่าเรือนพันธุจำง่ายๆค่ะพันธุหมายถึงครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเรือนที่4เป็นอย่างไรครอบครัวเราเป็นอย่างไรแล้วก็ดูเรือนที่4และฝากให้ท่านจำอีกนิดนึงว่าเรือนที่4เป็นเรือนพันธุก็จะหมายถึงบั้นปลายชีวิตของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าบั้นปลายชีวิตเราจะโชคดีโชคร้ายเราก็ไปดูซิว่าเรือนที่4เราน่ะมีดาวอะไรนะคะถ้าเกิดใครมีดาวเสาร์นะคะเราเรียนมาแล้วดาวเสาร์ไว้ว่าความทุกข์ยากปัญหาอุปสรรคการโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นใครมีดาวเสาร์อยู่เรือนที่4แล้วก็ทายไปเลยว่า บั้นปลายชีวิตของฉันจะเป็นเหมือนดาวเสาร์เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้แบบนี้เราก็รีบ แก้ไขปัญหาชีวิตของเราไว้ใช่ไหมคะเตรียมเงินใช่ไหมคะเตรียมเพื่อนเตรียมฝูงเพื่อไม่ให้ชีวิตเราจะต้องเป็นบั้นปลายเป็นดาวเสาร์อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคะนี่คือข้อดีของการ อ่านดวงชะตากำเนิดนะคะเพื่อให้เราเตรียมตัวตั้งรับไว้ล่วงหน้า ต่อไปเรือนที่5หรือว่าเรือนปุตตะจำง่ายๆเลยค่ะปุตตะแปลว่าบุตรนะคะหรือว่าการเสี่ยงโชค การเล่นการพนันเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าลูกๆของเราจะเป็นยังไงก็ให้ดูเรือนที่5นะคะหรือว่าความรักของเราเป็นความรักแบบโรแมนติกนะคะก็ให้ดูเรือนที่5อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเราอยากรู้ว่าเราอยากเล่นหวยเสี่ยงโชคเล่นหุ้นได้ไหมก็มาดูเรือนที่5เห็นไหมคะความเข้าใจหรือว่าหัวใจความหมายของเรือนชะตาเริ่มง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรือนที่6ที่แปลว่าอริ อริเนี่ยเราก็จำง่ายๆเลยว่าให้หมายถึงสิ่งแวดล้อมในการทำงานนะคะเช่นเราเป็นพนักงานออฟฟิศนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมในการทำงานของเราหรือใครที่ไม่มีงานประจำเราก็ทำงานแบบ work at home หรือว่า work from home นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมในการทำงานของเราแล้วก็ฝากเรื่องอริอีกนิดนึงคืออรินี่เป็นความหมายไม่ดีอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยปัญหาเรื่องของสุขภาพนั่นเองการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ก็รวมเป็นความหมายของเรือนอรินะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสฟังคอนเทนต์โหราศาสตร์3ระบบ plus จะรู้ได้เลยว่าเรือนที่6อริเรือนที่8มรณะเรือนที่12วินาศเพราะฉะนั้นมีอยู่3เรือนชะตาใน12นะคะอริมรณะวินาศ6 8 12เป็นเรือนที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นใครมีดาวอยู่ในเรือน6 8 12ลองเช็คดูนะคะแล้วก็ทำเวิร์กช็อปไปนะคะที่สำคัญนะคะขอให้ท่านฝึกทำฝึกฝึกเยอะๆนะคะแล้วก็เก็บกระดาษหรือไฟล์เข้าแฟ้มดีๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้มีดวงชะตาของท่านเวลาที่ท่านทำเวิร์กช็อปกับเราไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเรือนที่7แปลว่าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองจำง่ายๆเลยถ้าเราอยากรู้ว่าดวงของเราจะมีคู่ครองแบบไหนให้มาดูเรือนที่7นะคะนี่คือ keyword สั้นๆง่ายๆเลย เรือนที่8เรือนมรณะมรณะแปลว่าความตายหรือว่ามรดกเราอยากรู้ว่า ความตายของเราจะเป็นยังไงก็ให้ไปดูเรือนที่8หรือว่าเราจะโชคดีไหมได้มรดกไหมก็ไปดูเรือนที่8เรือนที่9เรือนสุภะสุภะแปลว่าเรื่องของศาสนาความเชื่อ การศึกษาระดับสูงเราอยากรู้ว่าเราอยากเรียนต่อปริญญาโทได้ไหมเรียนต่อต่างประเทศได้ไหมก็ให้มาดูเรือนสุภะหรือว่าเรือนที่9นั่นเอง เรือนที่ 10 หรือว่าเรือนกัมมะ แปลว่าจุดสูงสุดหรือเป้าหมายสูงสุดในอาชีพการงานเราอยากรู้ว่าดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรนะอยู่เรือนชะตาที่ 10 นั่นหมายถึงเรือนสูงสุดในชีวิตนั่นเองใครที่มีดาวพฤหัสหรือว่าดาวที่เป็นดาวดีๆก็อาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างนี้เป็นต้น เรือนชะตาที่ 11 หรือว่าเรือนลาภะอย่างที่บอกลาภะแปลว่าลาภแปลว่าลาภลอยก็ได้หรือเรือนที่ 11 หมายถึงเพื่อนเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าเราจะมีโชคลาภลอยไหมก็ให้มาดูเรือนที่ 11 หรือเราอยากรู้ว่าเพื่อนของเราจะเป็นลักษณะแบบไหนนะก็ให้มาดูเรือนที่ 11 ต่อไปเรือนที่ 12 ที่เรียกว่าเรือนวินาศเรือนวินาศก็เป็นเรื่องของอะไรก็ตามในมุมมืดนะคะเรื่องที่ไม่เปิดเผยศัตรูลับเรื่องโชคร้ายเรื่องเข้าคุกโรงพยาบาลเราก็มาดูซิว่าเรื่องเรือน 12 เรามีอะไรเสียหายไหมเราจะได้ระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้น เริ่มเห็นความง่ายของความหมายของเรือนชะตาทั้งหมด 12 เรือนชะตาแล้วใช่ไหมคะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมมองไปที่เรือนที่ 6 เรือนอริเรือน 8 เรือนมรณะแล้วก็เรือน 12 เรือนวินาศว่ามีดาวอะไรอยู่นะคะก็อาจจะเขียนจดตัวแดงออกมาก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนั่นเองนะคะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะเราจะได้มีคอนเทนต์สนุกกับโหราศาสตร์คอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเลือกเมนูกระดิ่งออท่านก็จะไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะ on ขึ้นไปในแต่ละคอนเทนต์นะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะท่านที่เข้ามาชมสนุกกับโหราศาสตร์เราขอให้ท่านทำเวิร์กช็อปตามเราไปนะคะท่านจะได้เก่งพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดของท่านได้หลังจากที่ได้ผูกดวงง่ายๆมาในตอน EP ที่ 6 แล้วเพราะฉะนั้นหากท่านมีคำถามคำแนะนำคำติชมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของเราเลยนะคะเดี๋ยวเรามีทีมงานเข้ามาตอบทุกๆท่านนะคะและที่สำคัญที่สุดเราได้มีการทำไลฟ์สดนะคะเพื่อจะมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะสำหรับทุกท่านที่อยากจะคุยกับเราก็มาที่ไลฟ์สดทุกๆวันอาทิตย์นะคะสวัสดีค่ะ